หิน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 เอาหินเอาหิน โอ้โห
เฮ้ย
สะบับสะบอมมาก
ฮะ เอาไหน อ่ะฮะ เอา เฮ้ย
ตอบ มึงตอบ
เฮ้ย บอกมาเฮ้ย บอกมา กูยิงจนหลังมันแดงหมดแล้วว่ะ
มันไม่ตอบเหรอ
เออบอกมาเฮ้ย
ติดตะข่าย
เฮ้ย
โอ้ทำไมไม่ติด
เออ
ไม่ติดตะข่ายนี่กูว่าข่วนมึงชิบหายแล้วมั้ง
เออ มือมันติดไง เอาไงแดง
ฮะ
แคบเลย เฮ้ย
มึงหุบปาก
หุบปาก
น่ารำคาญจริงเลย
เออ
ไปเอาน้องไปไหน
เออ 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 เออ
ทำอะไร
เออ เออ บอกมา เออ กูเอามา เฮ้ยแดงแดง มันควักว่ะ
ไว้มันเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและก็โอเคนะครับก็วันนี้นะผมเนี่ยเดินทางมากับแดงนะ
ใช่ครับ
ก็จะไปช่วยหนุ่มกะเหรี่ยงนะ
หนุ่มกะเหรี่ยงทุกคน โดนจับตัวไปอ่ะไอตัวประหลาดนะ
โดนนะนะแดง ใช่ใช่
มัน ตัวเล็กนิดเดียวไม่รู้มันจับเข้าไปได้ไงกูว่าแรงมันน่าจะเยอะนะดูเลย
แรงเยอะอะ
มันอยู่ในถ้ำเพื่อนอยู่บนยอดเขาสูงด้วยอ่ะทุกคน
เดี๋ยว ผมกับแดงเนี่ยต้องรีบไปช่วยน้องนะก็ระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้เก็บเห็ดนะนี่
ได้ครับ
ก็ไล่ดอกอยู่เหมือนกัน
สวยเลยอ่ะ สวยมาก
สวยมาก
หอมเลยอ่ะ
ก็ตอนนี้เราเนี่ยต้องรีบเดินทางขึ้นไปช่วยนะไม่รู้ว่าป่าเนี่ยจะเป็นยังไงมั่ง
เมื่อวานเขาเสียใจเลยช่วยไม่ได้
เมื่อวานมากี่คนแดง
คือมันล่าเข้าไปตอนที่กูเผลอน้องแบบ น้องก็น้องก็แบบหาเห็ดบริเวณนั้นด้วยไง
อ๋อ
ก็เผลอ
สงสัยนะแบบว่าโดนลากเข้าไปในถ้ำอ่ะ
เมื่อวานจะเข้าไปช่วยอยู่แต่ว่ามึงเข้าใจไหมว่า
ไม่มีอะไรใช่ไหม
เออตาเรามันมองไม่เห็นด้วย
เออมืดด้วย
มันมืดแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปช่วยน้องกันก่อนดีกว่าไม่รู้ว่าป่าเนี่ยจะเป็นยังไงมั่ง
โอเคทุกคน โอ้เหนื่อยมากนะ
เหนื่อยจัดเลย
คือต้องบอกว่าทางนี้ไม่มีใครมานานแล้วไง
โอ้ ไม่มีใครแต่เมื่อวานน่ะแดงมาตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ว่ามาอ้อมอีกทางนึง
ฝั่งนู้นใช่ไหม
เออใช่ ไปเพื่อน
ไป
ไปช่วย
เดี๋ยวรีบไปก่อนดีกว่า
ตรงนี้เราไม่ได้ถ่ายเลยนะครับที่มานี่เบิกทางใหม่หมดเลยนะครับ
ป่านนี้น้องเป็นยังไงบ้างอะแดง
ไม่รู้อ่ะเป็นห่วงแย่
รู้เลยวะ
ตัวประหลาดนะมึงที่ชอบเข้าไปกินตัวมันประหลาดมาก
ใช่เหรอ
เออ
ต้องรีบไปดูอ่ะ
งงว่ามัน ไฟฉายก็ไม่มีมันเข้าไปอยู่ได้ยังไง งงตรงนี้แหละ
มันน่าจะชอบอยู่ในความมืดนะเพื่อนนะ
ใช่ใช่มันเหมือนพวกค้างคาวเลย
เออแดง
ไป
ลกจัดเลยวะเพื่อน
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้มันมันลากเข้าไปได้ไงวะ
ไปยังไงวะเนี่ย ไม่มีทางเลยอะ ถ้าตัดไผ่ไปมันก็ได้ยินอีก
ระเบิดให้มันออกมาเลยปะล่ะ
เอาป่ะ
เอาดิ ฮึบ อ่ะ
เบิร์ตตรงไหนดิ
นี่
ตรงนี้เลยเหรอ
กูมีระเบิดเดี๋ยว มึงหยิบเลยเพื่อน เดี๋ยวขึ้นไประเบิดแม่งเลย
ไหนวะ
มีมีอยู่
อยู่ตรงกระเป๋าไหนแดง
ปิงปองอะ ข้างในอะ ข้างในอะเพื่อน มีเป็นถุงเลย
อยู่ตรงไหน
ข้างในเลย ชั้นใหญ่อะ ระเบิดให้มันออกมาแม่งเลย จุดแม่งเลยเพื่อนจุดระเบิดไล่มันออกมาก่อน เฮ้ยมันต้องหาทางเข้าสักทางหนึ่งเพื่อน โอ้ เราดูทางดิทุกคนบอกได้เลยครับว่าลกมากๆเลยนะแล้วดูทางตรงนี้ครับถ้าเมื่อวานนะเราอ้อมไปอีกทางหนึ่งไงมันเลยลากเข้าไปง่ายแต่วันนี้เรามาทางนี้ครับ เอาไงเพื่อนได้ไหม
ได้ไหม
ไฟแช็กมึงอะ อยู่ยังมีไหม อย่าว่านะ
อย่าบอกนะ มันน่ามีนะ เขามองเก็บอยู่
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไม่มีอะ
มีไฟแช็กไหม
อะไรเลยนะ อุ้ย
แย่เลย ไฟแช็กมีปะเอ้ยไฟแช็ก
ฮะ เฮ้ยไม่ได้
เมื่อวานใส่อยู่นะ
โอ้ยมันตกหายเหรอวะ นี่เรา
อย่าบอกนะ เพื่อน
ฮะ
ผ่าแล้วไง
อะไรวะ
ไฟแช็ก
โอ้ยละลายเลยมั้ง
ไม่ได้มาปะ
เออ
ฮะ
ไม่มีเลย
ไฟแช็กไปไหนหรอ
อืม ตกหายอ่ะ
ตกหายไปแล้ว
โอ้ยลมแรงมาก
ชิบหายเมื่อกี้ยังจุดไฟอยู่เลย
โอ้ย อะไรเมื่อกี้มึงจุดไฟได้เหรอ
ไม่มีอ่ะ เอาไง
ไม่รู้ว่ะ ไม่ได้ระเบิดแล้วมั้ง
ฮะ
ไม่ได้ระเบิดแล้วดิ
อืมฉันอดระเบิดเลย
ใช่แล้วโอ้ยเรายุงอย่างเยอะเลยนะ
ในกระเป๋าไม่มีหรอ
ไม่มีหรอกมั้งไม่น่ามีหรอก ไปเช็คแม่ง
เมื่อวานยังใส่อยู่นะ
ไม่ได้พกมาเลย เห็นว่ามึงมีแล้วไง
แย่เลย เอาไง เข้าไปดูมันปะ มีพี่ชายอยู่
ไปเข้าไปดูกันก็ได้ ลุยเข้าไปเลย เก็บกระเป๋าไว้นี่เหรอ
ฮะ
เก็บกระเป๋าไว้นี่เลยมั้งเอามีดไปไว้เอามีดไปดิ
เก็บไว้แล้ว มีไประเบิดต้องเก็บไว้ข้างนอกอ่ะมีไปใช้ก่ะ
น่า โอ้ทุกคน
จะบอกมันตกหายไป
แย่มากนะครับ
เนี่ยเอาระเบิดมาอยู่นะแต่มัน เหมือนว่าไฟแช็กเนี่ยมันจะตกหายไปนะ มีปะ ลองหาดู
ไม่น่ามีแล้วแหละ ชิบหาย
จริงๆไฟแช็กไม่เคยขาดกระเป๋าเลย
ใช่
เมื่อวานน่ะยังจุดอยู่เลยนะทุกคน
เราก็เร่งมาด้วยนะ
รีบมาไง เสียงดังไม่ได้กลัวมันจะรู้ทันนะ มีปะลองหาดู เนี่ย
ใช่
ผมเนี่ยกับแดงเนี่ยก็มาหลายลูกอยู่เหมือนกัน แต่มีมีไฟฉายอยู่
ไป เอาหนังกระติกแทนแล้วกัน
เออนั่งกระติ๊กนั่งกระติ๊ก
มึงถือมีด ซัดให้ ไป
ทางไหนวะเนี่ย ทางลกจัดเลยนะทุกคน
ไปได้ บุกเลย
โห
ระวังนะ มากมากเลยนะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้มาทางนี้ด้วยอ้อมมาทาง
แต่ประเด็นทางนี่มันรกมาก น่าต้องมุด
เราก็ต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้
โอ้ต้องไปทางเนี้ย นี่นะถึงหน้าถ้ำแล้วทุกคน โอ้แต่มันรกมาก ต้องเคลียร์ทางให้หมดเลย เราเนี่ย
เมื่อวานมันอ้อมมันดึงมาฝั่งนี้
ทางไหน
มันดึงตรงบนบนไอ้นะบนแท่น
บนผาเนี่ยนะ ระวังนะ โอ้ ผา ผาเนี่ยก็สูงมากเลย
อืม เยอะมากนะครับ ยังไม่ออก
โห แดงได้ปะ ถึงแล้วนะ แดงคิดว่าอยู่ด้านในปะ
ว่าอยู่แหละไปไหนไม่ได้หรอก เหม็นมาก
เหม็นจัดเลยปะ
ฮะ
เหม็น
หอมเหรอ
เหม็น หายใจแทบไม่ออกอ่ะเฮ้ย
แต่ขอเรียกแป๊บ
แดงเสียง
เดี๋ยวกูจริงๆมึงเรียกมันออกมาหน่อยดิ
ฮะ
มึงเรียกมันออกมาสักที
โอ้ย
ออกมา
เฮ้ย ได้
ถ้ามันไม่ออกมาต้องมุดเข้าไปกันแล้วแหละ
นั่นเลยดิ เอาไงดิ
โอ้แล้วอึ่งข้างคาวนี่บานเลยนะ
ออกมา
เฮ้ย
เนี่ยไอ้แดงเมื่อวานมันลงมาทางนี้เปล่าวะ ฮะ
ไม่รู้ว่ามันดึงน้องเขามาจากข้างล่าง เนี่ยดึงจากข้างบนอ่ะ
ทางนี้เหรอ
เออมันลากมาเลย
โห ตรงนี้มันเป็นยังไงวะทำไมมันดูอย่างวะ
มันดูดิ เอาให้สะสมนะกูเจอกูจะยิงให้ด้วย ยิงให้น่วมเลยนะทุกคน
มันน่าล่างมาทางนี้นะเพราะมันมีทางลงอยู่ แต่แดงเนี่ย ไปหาเห็ดฝั่งนู้นนะ
เราต้องลุยกันลุยกันเข้าไปแหละกูว่า
ทุกคน เข้าไปข้างในนะ
เออต้องลุยเข้าไปอย่างเดียวแหละ
ทุกคน
ก็เยอะนะพี่ เก็บไปเก็บให้หมด
เก็บหินกัน
นี่นะกูเตรียมมาแล้วแต่กูเก็บไว้เผื่อด้วยเผื่อไม่พอ เก็บไว้เก็บไว้เยอะๆเลย กูจะเข้าไปอัดด้านใน
เหมือนมีเสียงอะไร ดังอยู่ข้างในอยู่นะ
เก็บไว้เก็บเยอะๆเลยนะ อัดให้น่วมเลยนะครับ ทำไงก็ได้ช่วยน้องออกมาได้อะ
ใช่ใช่เพราะว่า เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ส่วนไหนของถ้ำนะ
ตัวนี้มันเคยลากคนเข้าไปหลายรอบแล้วนะมึง ไม่ใช่แค่รอบสองรอบ
รอบที่ว่าเราเคยมามุดอะใช่ไหม
เออ
รอบหนึ่งอะที่ผมกระแดงเนี่ยเคยมามุดนะ รอบนั้นเนี่ยก็คือ มาช่วยเด็กนะทุกคน เฮ้ยไอ้แดง มันร้องว่ะ
เปิดไฟใช่ได้มั้ย ไม่ใช่มั้ย
เปิดดิ
ตามมา ตามมา เอาวะ
ร้องก็ดังเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไหน
ออกมา
เจอตัวปะ
เจอเจอเจอมามามาเจอมาเจอมา
เออเออ ด้านไหนนะทุกคนเจอไหม เฮ้ยมันเป็นตัวอะไรกันแน่วะ
หอยหวนจัดเลย
เออ
เมื่อวานมาล่า เมื่อวานมาล่าน้องเขาเข้าไป ไม่โดนวะ
ไม่โดน ต้องขึ้นไปอีกป่ะ
กูจะเข้าไปยิงใกล้ๆ มา
เอามันแดงเอามัน
เฮ้ยอยู่นี่นี่นี่
จะป่ะจะป่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ข้างในเลยนะเจอไหม ตัวมันขาวๆอ่ะ
นี่นะ เหี้ยแผลเต็มเลย เลือดเต็มตัวมาเลย
ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเข้าไปดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโดนโดนโดนแดง
มา เฮ้ย
ไอ้แดง ระวังนะเว้ย เดี๋ยวผมมาแดงเนี่ยขอเข้าไปดูมันข้างในเลยนะ
โดนเพื่อนเพื่อนเพื่อนควันแล้ว
เป็นไงแดง เป็นไง โดนตอนนี้แดงได้มุดเข้าไปแล้วนะ แต่บอกเลยทำเนี่ยแคบมาก นู่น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 ข้างในข้างในข้างใน แดง เข้าได้ป่ะ
ฮะ
แคบเหรอ
เขาได้เขาได้
ไปไหน เฮ้ย
มึงไปเอาน้องกูไว้ไหน
เฮ้ย
เล็กมา
ไป โอเคนะ ถือกล้องไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าแคบมากแล้วก็ขึ้นลำบากมากเลย
เฮ้ย
แดงเป็นไง แดงระวังด้วย มันเอาน้องกระเหลี่ยงไว้ไหนวะ เจอไหม มันอยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ย
แดงเป็นไง
โดนโดนโดนขึ้นมาดิเร็วๆจับเลย
เฮ้ย เดี๋ยว
จับอันเลย
นู่นนะมันอยู่ด้านในนู่น แดงเป็นไง โอ้โหขึ้นลำบากมาก
เร็ว เฮ้ยเฮ้ย
โดนกล้องมัน
อัดอัดแล้วอัดแล้วมาเร็ว
หลุดออกมานะเป็นไงนะ
จับไอ้เล็กมึงไปจับเร็ว กูจะยิงกูจะยิง โอ้ยไอ้เหี้ยโหดจัดเลยเพื่อน
ครูใหญ่เลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยแดงระวังระวัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้าโคตรโง่เลย อุ้ย หน้ามันยังโง่เลยเล็ก
ดูหน้ามันดิเละจังวะ
งา
เฮ้ย หัวน้องไปไว้ไหนฮะ
จับไอ้เล็กมาช่วยจับหน่อยเร็ว
เออกำลังขึ้นไปไปไป อ่ะ ขึ้นลำบากมากเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้ำเนี่ยมันแคบนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยตั้งกล้องไว้ก่อน ไหนแดงเป็นไง
เอ้ยกูจับได้แล้วมันดิ้นมันดิ้นไอ้เล็ก
เจอปะ ใช่เหรอไปนั่งนั่งนั่ง กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เร็ว มึงกล้องเห็นป่ะกล้องเห็นป่ะ
เห็นเห็นเห็น ขึ้นมาได้แล้วนะ
มึงไปเอาไว้ไหน ไปเอาน้องไว้ไหน
เฮ้ย ปล่อยออกมา
มึงไปเอาไว้ไหน
ไอ้แดงมีมีเชือกอยู่เชือกมัดเลยปะ
ฮะ นี่มันจะค่ายดิ
เนี่ย จะหลุดวะ
เอาจะค่ายดักเลยเปล่า
เออ
จับดิ
ได้ไหม เอาไหม
เฮ้ยเฮีย เอาไงดิ
เอาไหม ตะไคร่ได้ปะ เบื่อปะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
เฮ้ยไอ้แดงระวังแดงระวัง
ไป มา ไป เอาน้องไปไหน
ขึ้นก็ไม่ได้นะเพราะมันแคบมากทุกคน มันแคบมากเลยนะ
ไอ้เล็กมึงจับยังไงดีวะ
ทางเนี้ย นั่นดีๆโคตรแคบเลย ดึงได้ปะ
เอา มาตะข่ายจับได้ป่ะเอามีดเนี่ยปาดจับเลย
เออ โอ้โหมีดอยู่ด้านล่าง ชิบหายละเพราะว่าขึ้นมาลำบากมาก
กูกลัวว่ามึงไปจับแล้วมันจะกัดมึงอะ
นั่นเลยดิ มันดุยังวะ
ดูดิแล้วมึงดูแผลเต็มขาเลย
โคตรดุเลยนะ ทุกคน เจอไหม ด้านในอ่ะ
อ๋อมึงดูตามันนี่
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ย
แบบไว้ไหน
เฮ้ยปล่อยออกมา
เอาน้องไว้ไหน
เจอไหมเจอไหมแดงระวังด้วย ระวังด้วยนะ มันจะกัดมึงเปล่า
ไอ้เล็กมึงจะจับยังไงดีวะ
นั่นน่ะดิมันแคบมาก
ตะข่ายนี้เปล่า
เอาไหม
เอาไงกับมันดีวะ มันจะหนีขึ้นไปแล้วตรงนี้ก็แคบจริงแต่มันมุดได้นะ
เออหมดได้อยู่ เฮ้ย แล้วมาเอาหนุ่มกะเหรี่ยงไปไว้ไหนวะเนี่ย น่าจะไว้ด้านในนู่นเลยอะ
มันไม่ตอบด้วย
เออ
เฮ้ยตัวนี้เหมือนเป็นลูกมันเลย แต่ตัวเมื่อวานตัวใหญ่กว่านี้นะเออที่ลากเข้าไปอ่ะ
ตัวใหญ่เหรอ
มันจะไม่ใช่ตัวนี้นะ
มันไม่ตอบเพราะมันไม่รู้หรือเปล่า
พ่อมึงอยู่ไหน พ่อมึงอยู่ไหน มึงไปเอาน้องกูไว้ไหน
ดู
ไม่ตอบด้วยแม่งดุจัดเลย
ด้านในนั่นนะ
เล็กใครจะเข้าไปจับดีวะ ไม่กล้าแล้ว แม่งคนดุเลย
เอาไง
ดุจริงดุจริง
ดูจัดเลยว่ะ
เอาตะข่ายเนี่ย ตะข่ายลากจับเลย
ตะข่ายเนี่ยมัดมันได้นะแต่ตอนเราดึงลองดึงดูดิดึงออกได้
มึงกล้าจับปะล่ะ
เออดึงได้อยู่
เอาเอาดิ
อ่ะ
มาเดี๋ยวกูถือกล้องให้
โอเค อ่ะ
ช่วยๆกันถือ
อ่ะ ด้านในเลยนะทุกคน
หน้ามันโคตรประหลาด
เจอไหม แล้วแบบขึ้นได้ลำบากมาก เพราะทางเนี่ย
มึงจับดิมึงจับได้ปะกูจะอัดให้
ฮะ ได้ดิ
กูอัดยิงเลย
เออ ยิงก่อนป่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมึงดูให้กูด้วยนะถ้ากูมุดเข้าไปอ่ะ
ได้ได้ ดูดิ ดูมัน
จับเอาเอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลย
ตะไคร่ขึ้นไปกัน
อื้อหือเต็มหน้ากูเลยเพื่อน
ตดตด ตะไคร่จับได้ตรงนี้ เดี๋ยวจับ
จับจับเลยจับเลย
จับไว้ด้านใน
จับทรมานมันเลย ถามว่ามันเอาน้องไหม
อ่ะ เดี๋ยวกูจะเข้าไปจับ มันจะกัดหัวไอ้ห่า
กัดดิ
ดูชิบหายเลย
มึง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 ต้องเอาตะข่ายจับมันอะ
เออ
ถ้ามึงไม่อยากโดนอะเดี๋ยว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 กูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้
ไข่คุมเลยนะ กูจะไข่คุมเลยนะ
กูยิงให้กูยิงให้มึงมึงมุดเข้าไปเลย เฮ้ยมึงระวังระวังระวัง
อ๋อ
เข้าได้ปะเข้าได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวมุดเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ เดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิงให้มันไม่มันไม่กล้ามา มันเข้ามากูยิงให้
คุมไว้คุมไว้
กูเต็มยิงเลยกูยิงโดน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กูยิงโดนกูแม่นกูแม่น นี่นี่ตะไคร่ตะไคร่ตะไคร่จับเลยจับเลย
ระวัง
ว่าเมื่อก่อนคนน่าจะมาเคยจับกันบ้างแหละมั้งตะข่ายพวกเนี้ย
เออมีตะข่ายมาจับอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เพื่อน
ว่าไงวะ
คุมเลยนะ คุมตัวมาเลยป่ะ
คุมดิ
เฮ้ย
แม่งมันเอาเสื้อผ้าใครมา
เฮียเล็บโคตรยาวเลยเพื่อน
เฮ้ยมึงระวังดิเพื่อนมึงระวังด้วยมึงระวัง
โหมันควักกูใหญ่เลยวะ
เดี๋ยวกูขึ้นไปช่วย
เฮ้ย มาน้องไว้ไหน
มึงเข้าไปเองเดี๋ยวกูขึ้นไปช่วย มึงเข้าไปอีกดิเดี๋ยวกูเข้าไปช่วย
เอาจับมันมาแล้วเพื่อน
จับมันเลยจับมันทั้งตัวเลย
คุมมันอยู่คุมมันอยู่
จับให้มันนอนเลยจับให้มันนอนเลย จับให้มันนอนกูจะยิงซ้ำ
เอาเพื่อน ติดติดติดตัวมันติดละ เพื่อน มายิงยิงยิง
ยิงจับกันจับกัน
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
มอมแมมมากแต่ละคน
เลยนะ ดูเอาตะข่ายล็อกมันไว้ละแดงยิง ยิงไม่ทันเหรอ
โดนโดนโดนขาโดนขา มึงต้องมึงต้องเข้าไปจับมันอะกดเลยกดเลยมึงเข้าไปกดเลยมึงเข้าไปถามมันเลยเข้าไปถามมัน
ฮะ
มึงไปเอาน้องไว้ไหนถามมันมากูถือให้ กูส่งให้กูส่งให้กูส่งให้
เอาเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ติดจัดพี่พี่
มึงไปไปไหน
ยิงอันเลยอันเลยเอานั่งเอาหิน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 เอาหินเอาหิน
เพื่อนมา
โอ้โห
เฮ้ย
สะบับสะบอมมาก
ฮะ เอาไปไหน อ่ะฮะ อืม เอา อืมเฮ้ย
ตอบ มึงตอบ
เฮ้ย บอกมาเฮ้ย บอกมา อืม กูยิงจนร่างมันแดงหมดแล้วว่ะ
มันไม่ตอบเหรอ
เออบอกมาเฮ้ย
ติดตะข่ายอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ทำไมไม่ติด
เออ
ไม่ติดตะข่ายนี่กูว่าข่วนมึงชิบหายเลยมั้ง
เออ มือมันติดไง เอาไงแดง
ฮะ
แคบเลย เฮ้ย
มึงหุบปาก
หุบปาก
มึงน่ารำคาญจริงเลย
เออ
ไปเอาน้องไปไหน
เออ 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 เออ
ทำอะไร
ออกมา ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยแดงแดง มันควักว่ะ
ไว้มันเงี้ยไว้เงี้ย จับขังไว้เลย
จับข้างไว้ปะ
จับขังไว้ดิ
ตัวมันติดตะข่ายเนี้ยติดหมดเลย
เหรอ
หายใจไม่ออกด้วย
โหแม่งแล้วน้องเขาแม่ง
มันอยู่ได้ไงวะ
มืดตึ๊บเลยมันอยู่ได้ไงกูก็งง
แล้วพ่อไปไหนวะไอตัวที่จับน้องไปอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่ามันจะไม่รู้เนี่ย
พวกนี้มันอยู่กันหลายตัวด้วย
เฮ้ย
ไม่ใช่จะมืดแล้วด้วยเพื่อน
นั่นเลยดิ
ต้องรีบออกแล้วมั้ง
ข้างนอกเริ่มมืดแล้วด้วย จับมันขังไว้ไปแน่นะ ถ้ามันไม่ตอบเนี่ยเพราะเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามัน ไปไว้ฝั่งไหนเพราะว่าลกมาก
ต้องขังขังอะไรอย่างเงี้ยมั้งถ้าข้างนอกมืดเราซวยนะพ่อแม่มันกลับมา
นั่นเลย
ว่าเราเราเราอาจจะไม่รอดกลับนะ
เฮ้ย มันสู้ใหญ่เลยว่ะถ้ามันไม่ติดตะข่ายกูว่ากูโดนแน่เลย
โอ้ย กูว่ารีบออกกันก่อน
เออแบตจะหมดแล้วด้วย
จะมืด พี่ๆเดี๋ยวเราต้องรีบออกกันก่อนนะ
พอเปิดนานแล้วไฟฉายร้อนปักเลยว่ะ
เผื่อว่ากูว่ามันอาจจะเก็บน้องเขาไว้ข้างนอกก็เป็นไปได้
เฮ้ย
ไปเดี๋ยว ไว้เจอกันในคลิปหน้าว่าเราจะเอายังไงต่อนะกับไอ้ไอ้ตัวนี้โอเคพี่ๆเดี๋ยวรีบออกกันไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะมืดเอา
อะไรเนี่ย แบตจะหมดแล้วดูดิใช่ปะกระพริบแล้ว
เดี๋ยวเราจะติดถ้ำเอาเนี่ยไม่ได้กลับบ้านแน่มึง
เออ